งั้นวันนี้ก็เลยอยากให้คุณหมอลองลองเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะว่าผลิตภัณฑ์กิฟฟารีนอะไรบ้างที่คุณหมอใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
เอา toiletry ก่อนละกันนะคะ
ได้ค่ะ
ตัวนี้เป็นตัวที่ไม่ได้ใช้กับร่างกายหรอก แต่ว่าเป็นตัวที่ติด แล้วก็เป็นตัวที่ผลิตภัณฑ์ที่กิฟฟารีนขายดีมาก
อืมค่ะ
ขายดีมากในประเทศจีนเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เอ่อเป็น Laundry Liquid น้ำยาซักชุดชั้นในนะคะอันนี้มันก็จะมาจาก
ค่ะ
Secret ที่เรามีความรู้สึกว่าเออ เออจริงๆแล้วเนี่ย คนเนี่ยจะซักผ้าในห้องน้ำโดยเฉพาะชุดชั้นใน
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีใครกล้าเอาชุดชั้นในเนี่ยออกมา
ตากข้างนอก
ตากข้างนอก
ค่ะ
ก็จะตากในห้องน้ำอะค่ะ ซึ่งชื้นแล้วก็จะเป็นเชื้อรา
ค่ะ
พอเป็นเชื้อราปุ๊บเนี่ยก็จะต้องทิ้งชุดชั้นในสวยๆไปนะคะ อันนี้ก็คือจุดที่เป็นแรงบันดาลใจในการผลิตตัวนี้
อืม
แล้วต่อมาก็จะเป็นอะไรที่ผู้หญิงบางคนก็จะมีผ้าผ้าบางๆ เช่นเสื้อผ้าที่
ค่ะ
เนื้อผ้าราคาแพงหรือบางเบา เช่นผ้าไหม หรือว่าผ้าคลุมไหล่หรือว่าอะไรที่ที่ใช้คลุมไหล่อย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ปัชมิน่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ
ก็อาจจะต้องแหมจะไปซักแห้งมันก็แพงเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะซักด้วยมือโดยวิธีใช้ตัวนี้แล้วขยำขยำแล้วก็ตากนะคะ ก็พบว่าแล้วเอามาเป่า ก็พบว่าผ้าไม่เสียนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ที่เราภูมิใจก็คือใช้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นตัวที่ขายดีทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะคะ ต่อมานะคะก็อันนี้เป็นตัวที่ต้องเรียกว่าสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ ก็คือ Care Clean นะคะ
ค่ะ
น้ำยาทำสุขอนามัยสตรีที่ใช้เฉพาะภายนอก ตัวนี้ก็จะมีจริงๆแล้วกิฟฟารีนมีหลายหลายสูตร สูตรเย็นกับสูตรธรรมดา แต่ตัวเองใช้สูตรธรรมดา แล้วก็เวลาไปเนี่ยตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่บ้านก็จะใช้ไม่ได้ใช้หัวปั๊มอะค่ะ ใช้หัวเกลียวธรรมดา
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ปลอดภัยนะคะ แล้วก็ขายดีมาตลอดด้วยเช่นเดียวกันนะคะนี่คนติดแป้งค่ะ เพราะแป้งก็จะใช้แป้งโรเซียนะคะ พอมาถึง body lotion การทำความสะอาดร่างกายละ เอาที่ body ก่อนนะคะ มีหลายกลิ่นมากเลยนะคะ กลิ่นที่ต้องยอมรับว่าใช้เป็นประจำจริงๆ คือ antibacterial นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าเวลาที่ออก กำลังกายหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะไม่มีกลิ่นเหงื่อเลยนะคะ ก็กันแบคทีเรียได้ เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ตัวนี้เป็นตัวที่กำลังมาแรง เพราะว่า
อืม
ร้อนจากมาแป๊บเดียวนี่หมดเกลี้ยงเลยนะคะ
นี่คือร้อนจมาแล้วใช่ไหมคะ
ตัวนี้เป็นตัวเจลอาบน้ำ ซึ่งเขาจะมีชุดของเขาเป็น body lotion นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยวัตถุประสงค์ของเราก็คือว่าเรามองว่าผู้หญิงไทยเนี่ยจะดูแลแต่หน้า แต่ไม่ค่อยจะดูแลตัวอ้วนนะคะไม่ค่อยดูแลตัว
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะใช้ body lotion เนี่ยก็เฉพาะหน้าหนาว
อ่า
หรือคนที่อยู่ห้องแอร์ แล้วก็จะเลือกใช้ที่เบาๆ
ค่ะ ค่ะ
เบาๆ แล้วก็แห้งง่ายๆนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วโดยหลักการเนี่ยมันดูสบายดีและง่ายนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าจะต้องหวังผลให้มันเป็น anti aging อ่ะ คือ ลดเลือนริ้วรอยขณะที่อายุมากแล้ว เช่น สามสิบห้า สี่สิบ อัพ ห้าสิบ หกสิบ แล้วเนี่ย มันก็คงจะต้องใช้ตัวที่มี อะไรมากกว่านั้น แล้วก็ต้องข้นด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องมีไฮยาลูรอน
อ่า
ตัวนี้เราก็ขายชุดไฮยาที่เดี๋ยวจะพูดนะคะว่าเป็นชุดที่ต้องเรียกว่าแจ้งเกิดได้อย่างงดงาม ตัวนี้ก็จะเป็นบอดี้โลชั่นและเจลอาบน้ำของชุดไฮยานะคะ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าพอ launch มาเนี่ยคงยังไม่ทันรู้หรอกว่า anti-aging หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆคือเขาบอกว่ามันหอมมากนะคะ ก็ลองดูนะคะตัวนี้ค่ะนะคะ
ค่ะ
ชุดทำความสะอาดผิวหน้าอีกตัวหนึ่งที่จริงๆแล้วหลายๆคนเนี่ยจะไม่ค่อยใช้ แต่ตัวเองจะใช้เสมอเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นคนที่แต่งหน้า
ค่ะ
แล้วก็พบว่าการทำความสะอาดผิวหน้าที่ที่เราแต่งหน้า เครื่องสำอางส่วนใหญ่จะเราก็จะมักจะให้มันทนน้ำนิดนึงมันจะได้ไม่ไม่เลอะเทอะง่ายอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ก็ควรจะใช้ตัวล้างหน้าที่ที่ต้องเรียกว่าดีพอค่ะ
ค่ะ
ตัวที่อยากจะแนะนำคือ Deep Cleansing Oil นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เราใช้ตอนที่หน้าแห้งนะคะ เสร็จแล้วก็บีบออกมาแล้วก็แล้วก็ลูบไล้ทั่วหน้า แล้วใช้สำลีนุ่มเอ้ยทิชชู่นุ่มๆมาก็ได้ค่ะ เช็ดเอาตาเอาคิ้วอะไรๆที่เราแต่งเนี่ยออกก่อนแล้วถึงจะล้างออกด้วยน้ำนะคะ จริงๆตัวนี้เป็นตัวที่กิฟฟารีนภูมิใจมาก แต่ว่าก็ก็อาจจะมีคนรู้จักน้อยนะคะ
ค่ะ
นะคะก็จะ
แต่คุณหมอใช้เองใช่ไหมคะ
แต่ตัวเองถ้าถามว่าตัวเองใช้ใช้ตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
นะคะ แล้วไม่ได้ใช้ตัวไหนเลย ใช้ตัวนี้เลยค่ะ ใช้ตัวนี้ตัวเดียวแล้วไม่ต้องใช้ครีมล้างหน้าอะไรอีกแล้ว
ค่ะ พอเช็ดออกเสร็จก็ใช้น้ำล้างก่อน
น้ำล้างเลยค่ะ
ค่ะ
สะอาดพอเลยค่ะ
ค่ะ
นะคะเขาจะมีพี่น้องกันสี่ตัวนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่คุณอ้ำกำลังโฆษณาอยู่นะคะ
ค่ะ
Pre Serum เอ่อบางทีเจอเพื่อนๆหรือเจอใครๆเขาก็ถามว่าโอ๊ยซื้อหลายตัวไม่ไหวอ่ะก็เลยบอกว่าเอาตัวนี้เป็นตัวแรกก่อนละกันนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้คือตัวแรกของทุกตัวนะคะของทุกตัวเลยก็คือตัวที่เราล้างหน้าเสร็จแล้วซับหน้าให้แห้งแล้วขอให้ใช้เป็นตัวแรก เวลาใช้นี่นะคะ ให้ใช้หนึ่งหลอดหยดค่ะ หนึ่งหลอดหยดไม่ใช่หนึ่งหยดหนึ่งหลอดหยดคือเท่านี้ค่ะ
คือหนึ่งปั๊มขึ้นมา
หนึ่งพัมขึ้นมาค่ะ แล้วก็บีบค่ะ
ค่ะ
บีบนะคะ เสร็จแล้วก็ ลูบไล้ทั่วหน้านะคะ บางคนก็คอด้วย มีคำถามมากมายเลยว่าไฮยาลูรอนคอลลาเจนต่างกันยังไงนะคะ ตัวคอลลาเจนเนี่ยพี่จะรับประทานค่ะ เป็นชุด Rose White Drink นะคะ วันละหนึ่งซองหลังออกกำลังกายทุกวันเลยนะคะ พร้อมๆกับซีมิน drink นะคะ ที่จะทานสลับกันไปสลับกันมาซีมิน
ค่ะ
drink ที่ทานวันละสองซอง วันนี้ไม่ได้เอามาเพราะว่ามาต่างจังหวัดนะคะ แต่ว่า Rose White Drink นี่ก็จะทานวันละหนึ่งซอง คอลลาเจนจะเป็นหน้าที่ของเอ่อต้องเรียกว่าเป็นสารสำคัญที่อยู่ในร่างกายประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะคะสำคัญมากสำหรับการที่ทำให้เราดูแลอ่อนเยาว์แต่อีกตัวหนึ่งก็คือไฮยาลูรอน
อืม
ไฮยาลูรอนทำหน้าที่ต่างกันกับคอลลาเจน ไฮยาลูรอนทำให้เซลล์เนี่ยดูชุ่มชื้น มีความชุ่ม ชุ่มน้ำ ซึ่งพอเราอายุมากขึ้นเนี่ย ไฮยาลูรอนก็ลด คอลลาเจนก็ลด เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเตก็เลยมีการคิดค้นในระยะหลังๆว่าต้องเติมไฮยาลูรอนด้วย แต่ไฮยาลูรอนเนี่ยก็มีหลายเกรด มีตั้งแต่เกรดที่เป็น natural เกรดที่เป็น chemical เกรดที่ที่ต้องเรียกว่าราคาถูกๆ แต่ผลลัพธ์มันอาจจะไม่ค่อยดี ของเราเป็น natural hyaluron ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากเยอรมนีนะคะ แล้วก็เลยคิดว่าเราอยากให้คนไทยได้ใช้ของที่ มันดีจริงๆเลยอะแต่ว่าราคาไม่ต้องแพงเกินไปก็ได้นะอะไรนะคะนี่ก็คือเป็นตัวที่ทำให้ pre serum ตัวนี้ขายดี
ค่ะ
ในนั้นก็จะตามด้วยพี่น้องเขานะคะถ้าเราอยู่ในห้องแอร์นะคะก็จะใช้ตัวครีมเพราะว่าเนื้อหนักหน่อยต้อง warm ส่วนถ้าคิดว่าเราออกกลางแจ้งเนี่ยก็จะใช้ตัวโลชั่นเพราะเนื้อมันจะเบานิดนึงเนื่องจากตัวพี่ใช้หลายตัวเดี๋ยวจะบอกว่ามันหลายตัวมากนะคะก็ก็จะใช้แบบนี้แต่ตัวที่ต้องเรียกว่าต้องเป็นหมัดเด็ดนะคะหมัดเด็ดสำหรับสำหรับสาวๆหรือว่าคนที่รักคือว่า
อันนี้จริงๆค่ะ
คุณจะใช้ครีมอะไรก็ตามแต่และกี่ตัวก็ตามแต่นะคะก่อนนอนเนี่ยก่อนจะปิดไฟเนี่ยขอให้คุณใช้ตัวนี้นะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เราเรียกว่าตัวปิดจบนะคะคือ Booster Sleeping Mask นะคะ ตัวนี้นะคะ มันจะเป็นเจลเย็นๆค่ะนะคะควักขึ้นมานะคะประมาณนี้นะคะแล้วก็
ค่ะ
ลูบอย่างนี้ แล้วเวลาทาทั่วหน้าเป็นตัวสุดท้ายเนี่ยก็ให้แปะแปะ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 อย่างเงี้ยนะคะคืออาจจะดูเหนียวนิดนึงสักแป๊บนึงอะนะคะแต่ว่าเราจะนอนแล้วนี่นานะคะแล้วก็ปล่อยให้เขาทำงานไปขณะที่เรานอนนะคะขณะที่เรานอนเนี่ยเรานอนพักได้แต่ว่าผิวพรรณจะถูกทำร้ายด้วยแอร์หรือเปล่าถูกทำร้ายด้วยอะไรหรือเปล่าเนี่ยเราก็ต้องให้เขามีตัว
ค่ะ
protect หรือตัวป้องกันมากด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้พี่ก็จะบอกว่าขั้นตอนนะคะตอนเช้าหรือตอนเย็นเนี่ยพี่จะเริ่มต้นที่ตัวที่หนึ่งคือตัวนี้ นะคะแล้วก็จะเริ่มต้นไปจากครีมเนื้อเบาไปสู่ครีมเนื้อหนักนะคะตัวที่ พอทาเสร็จแล้วเนี่ยนะคะทาตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ย นะคะก่อนที่จะทาอย่างอื่นเนี่ยพี่จะนวดนะคะพี่เป็นคนชอบนอนตะแคงค่ะนะคะแล้วเวลาคนเรานอนตะแคงเนี่ยนะคะมันจะเกิดที่เขาเรียกว่า sleep line นะคะคือร่องแก้มเนี่ยนะคะตอนนี้อายุหกสิบเอ็ดแล้วเนี่ยถ้าไม่ใช้ตัวนี้ช่วยเนี่ยไปเยอะกว่านี้เยอะเลยนะคะ
ค่ะ
ร่องแก้มเนี่ยมันจะเกิดจากการที่มีชั้น fascia ลึกๆเนี่ยมันถูกกดทับทั้งคืนเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะใช้
ค่ะ
Face Contour Applicator จริงๆแล้วนักธุรกิจกิฟฟารีนจะมีตัวนี้แล้วพี่ก็จะล้อเขาเล่นนะคะว่ามันทำมาจากเซเลสสามหนึ่งห้านะคะเออตัวนี้เนี่ย เป็นตัวที่เป็นสมบัติได้ถึง generation สู่ generation <laughs> คือ
ส่งต่อได้
มันจะไม่ทำปฏิกิริยาเคมีกับอะไรเลยนะคะแล้วก็เป็นอะไรที่เราเอามาใช้ในในพวกถังเครื่องสำอางอะไรต่างๆเนี่ยนะคะเป็น stainless stainless grade ที่สูงที่สุดจะไม่ทำปฏิกิริยากับอะไรเลยแล้วก็ปลอดภัยมากๆเลยนะคะพี่จะใช้คู่กับตัวนี้ค่ะตัว
ค่ะ ค่ะ
V shape
V shape
นะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยสาวๆก็อาจจะมานวดในกรณีที่อยากจะให้หน้าเป็นตัว V แต่ถ้าใครมีปัญหาตรงไหนมันก็จะใช้ตรงนั้นได้นะคะ สมมุติว่าพี่มีปัญหาร่องแก้มพี่มีปัญหาเรื่องรอยยิ้มตรงนี้จากการที่อายุเยอะนะคะพี่ก็จะเอาตัวเนี้ยป้ายป้ายไปบริเวณที่ตัวเองอยากจะนั่นก่อนนะคะแล้วก็เอา face contour เนี่ยนะคะแตะอีกทีหนึ่งเสร็จแล้วพี่ก็จะยิ้มแล้วพี่จะขยี้ค่ะขยี้ตั้งแต่โคนจมูกมาค่ะ
อืม
ขยี้หมุนๆนี้ค่ะ
อืม เพื่อให้มันเข้าไปใน
เพื่อเพื่อทำให้ fascia หรือว่าไอ้คล้ายๆกับมันจะเป็นชั้น เนื้อเยื่อเกี่ยวพันที่มันพับอยู่จากการที่เรานอนตะแคงอ่ะ
ค่ะ
มันคลายตัวลงอะค่ะ
อ๋อค่ะ
นะคะมันคลายตัวลงนะคะแล้วอย่างถ้าเรามุมปากตกเพราะ fascia มันถูกกดอย่างเงี้ยแล้วก็ยิ้มแบบหมุนขึ้นหมุนขึ้นอย่างเงี้ยนะคะถามว่านานไหมเหรอโอ้ยไม่ถึงนาทีหรอกอย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ยนะคะแล้วถ้าใครที่ตัวเองหน้าบานเนี่ยเขาก็อาจจะใช้ตัวนี้หมุน
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม
ให้ให้หน้าเนี่ยเรียวเป็น V shape
คุณหมอทำทุกวันเลยไหมคะ
นะคะ ทำทุกวันค่ะทุกวันแป๊บเดียวคุณอ้วน
ค่ะค่ะ
มันแป๊บเดียวใช้ทั้งก่อนนอนตอนเช้ายิ่งก่อนนอนนี่สำคัญตอนเช้ายิ่งสำคัญนะคะเพราะเรานอนมาทั้งคืน
ค่ะ อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวพี่จะพูดคำว่า fascia ว่าอะไรมันเป็นเนื้อเยื่อเกี่ยวเกี่ยวพันชั้นลึก ซึ่งที่หน้าคนเราเนี่ยมันก็จะมีแต่ว่าถ้าสมมติว่าอายุน้อยเนี่ยเรานอนตะแคงไปตื่นขึ้นมามันก็คืนกลับที่เดิมได้
ค่ะ
อายุมากมันก็จะพับอยู่งั้นอะ
ค่ะอ่า
แล้วมันก็จะเป็นรอยถ้าเราไม่มีอะไรตัวเป็นตัวช่วยกดมันจะต้องกดนิดนึงแต่ไม่ถึงกับแรงมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
กดนิดนึงแล้วก็หมุนหมุนเหมือนกับว่าให้เขาคลายตัวค่ะคลายตัวแล้วก็ที่สำคัญคือมันไม่ใช่เครื่องนวดไฟฟ้ามันไม่มีอันตรายอะไรเลยแล้วทุกคนก็ควรจะมีคนละหนึ่งอันพี่ก็ล้อสมาชิกว่ามันจะไม่มีวันที่จะจากคุณไปยกเว้นคุณทำมันหายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ก็ก็
ควรจะมีคนละหนึ่งอันไว้ใช้ค่ะ
ใช่ มันเป็นมรดกถึงลูกถึงหลานได้อย่างเงี้ยนะคะก็พอทาตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยปุ๊บนะคะก็เอาละเราก็มา
ค่ะ
ไม่อยากให้ทุกคนละเลยนะคะเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราต้องรู้ว่าเรานอนตะแคงขณะเดียวกันเนี่ยหลายคนเนี่ยจ็อกกิ้งนะคะถ้าจ็อกกิ้งเนี่ยคุณจะมีเหนียงง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใช้ตัวนี้เราอาจจะหมุนอย่างนี้
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ถ้าเป็นที่ตรงร่องแก้ม หมุนงัดขึ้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 นให้มันกระจายถ้าใครที่คิดว่าตัวเองเนี่ยมีเหนียงวิ่งจ็อกกิ้งเยอะนะคะตรงนี้นะคะก็หมุนไป
ค่ะ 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 ค่ะโอ้ยดีจังเลยค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะอย่างน้อยเนี่ยมันก็ช่วยให้ผ่อนหนักเป็นเบาต้องพูดคำนี้นะคะพูดแบบหมอ
ค่ะ เพราะคนส่วนใหญ่จริงๆคนส่วนใหญ่น่าจะนอนตะแคงหรือเปล่าคะคุณหมอ
คนส่วนใหญ่นอนตะแคงค่ะ
ค่ะ
แล้วลองเช็คแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นอนตะแคงค่ะนอน
ค่ะแคง
นอนหงายเนี่ยจะมีข้อเสียเหมือนกันนะคะถ้าอายุมากๆเนี่ยลิ้นมันจะตกลงไป
อืม
แล้วบางทีมันมี sleep apnea ได้คือหยุดหายใจได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่จะบอกว่าครีมมันต้องใช้จากเนื้อเบาไปหาเนื้อหนักใช่ไหมคะตัวนี้ค่ะห้ามลืมนะคะจะใช้
อืม ค่ะ
Repairy Snail Serum หรือ Repairy Treatment ก็ได้นี่จะหมดละนะคะก็ก็คือว่าเออเอาเป็นว่าอย่างนี้ ก่อนที่ผิวหน้าเราจะพังจากมลภาวะใดๆไม่ว่าจะเป็นแสงแดดจะเป็นความร้อนหรือจะเป็นมลภาวะฝุ่นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก่อนที่มันจะกลายเป็นเอ่อเรียกว่า ริ้วรอยความแก่ หรือเป็นฝ้าหรือเป็นกระหรือเป็นจุดด่างดำเนี่ยมันจะต้องผ่านกระบวนการที่เรียกว่า inflammation หรือการอักเสบก่อนนะคะตัวนี้ Repairy Treatment หรือ Repairy Snail Serum ตัวหนองกิฟฟารีนเนี่ยจะมีส่วนประกอบของเบต้ากลูแคน เบต้ากลูแคนเนี่ยจะมาจากยีสต์
ค่ะ
และช่วยลดการอักเสบได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเช้าพี่ก็จะใช้ยิ่งก่อนนอนยิ่งจะต้องใช้ ตอนเช้าเราจะใช้เพื่อป้องกันการอักเสบ ตอนเย็นนี่เราจะเรียกว่า after sun เลยนะคะ ตัวนี้นะคะไม่ใช้ไม่ได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ห้ามไม่ลืมห้ามลืมเลยนะ ถ้าไม่อยากแก่
คุณหมอขายมาหลายปีแล้วนะคะเตือนนิดนึง
ต้องใช้ ขายมาหลายปี แต่ว่าพูดเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยจะฟังกันเท่าไหร่นะคะ คือคือจริงๆ คนเราก็อาจจะขี้เกียจใช้หลายตัวนะคะแต่พี่จะเป็นคนที่พี่จะรู้กลไกอะนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะบอกว่าใช้รีแพรี่ก่อนนะ
ค่ะ
เนื้อเบานะรีแพรี่พอพอเป็นครีมเนื้อเบาเนี่ย เวลาถูที่มือเนี่ยมันง่ายค่ะ นี่ไง แล้วก็ลูบขึ้น เวลาทาครีมใดๆเนี่ยอย่าลูบลงต้องลูบขึ้น
ค่ะ
ลูบขึ้นแล้วลูบออกนะคะ ลูบขึ้นแล้วลูบออกนะคะ จนทั่วหน้านะคะ แล้วก็ใช้ปริมาณที่พอสมควร ไม่ใช่เม็ดถั่วเขียวว่าเม็ดถั่วเขียวไม่พอนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยพอทา Repair Treatment เสร็จแล้วเนี่ยเราจึงมาทาตัวครีมนะคะ ถ้าเป็นตอนเช้าพี่จะไม่ใช้ครีมอื่นนะคะ พี่อาจจะใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวนะคะ บีบไปแล้วนะคะ เป็นครีมเนื้อหนัก เพราะฉะนั้นต้อง warm ครีมก่อนนะคะนะคะ
ค่ะ
ตอนเช้า warm อย่างนี้ค่ะ เวลา warm ครีม warm อย่างนี้ ถ้าไม่ warm มันจะขาววอกนะคะ
อืม ค่ะ
warm จนกระทั่งเขาเป็น watery ค่ะ คือใสไม่มีสีนะคะ แล้วก็ลูบขึ้น
ค่ะ
บางคนบอกว่าก็ติดมือหมดสิหมอ ไม่ติดหรอกค่ะ ลูบออกไปนะคะนะคะ แล้วตอนสุดท้ายก่อนที่จะแต่งหน้าใด ๆ เนี่ยนะคะ ห้ามลืมอะไรคะ ห้ามลืมครีมกันแดดนะคะ ตอนนี้พี่ใช้กามาลัสนะคะเพราะว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนตากแดดมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เบา แต่เร็วๆนี้เราจะมีครีมกันแดดที่เราดีใจมากที่เราคิดว่าประสิทธิภาพน่าจะดีที่สุด ตั้งแต่เราดีที่สุดในโลกเลยนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่มีครีมกันแดดในโลกนี้มาเพราะสารสำคัญเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยมาก
ค่ะ
น่าจะออกประมาณเดือนมกรากุมภานี่แหละค่ะนะคะ เวลาใช้ครีมกันแดดนะคะ ต้องใช้หนึ่งข้อนิ้วค่ะ ปริมาณนะคะ ดูข้อนิ้วเรานะคะ เพราะฉะนั้นพี่ใช้ประมาณหนึ่งข้อนิ้วค่ะ
อืม
นะคะ ถ้าใครใช้น้อยกว่านี้นะคะ มันไม่พอหน้าเราละค่ะ เหมือนเรากินยาลดไข้อะพาราเซตามอลเราต้องกินหนึ่งเม็ด ถ้าเรากินแค่หนึ่งส่วนสี่เม็ด มันก็คงลดไข้ไม่ได้
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นนี่ก็เหมือนกันค่ะ กันแดดก็เป็นอะไรที่ต้อง warm
ค่ะ
นะคะ warm นะคะ เวลา warm ใจใจเย็นๆนิดนึงนะคะนะคะ เพราะว่าเราต้อง warm ถ้าถ้าเอามาทาที่หน้าให้ขาววอกเนี่ย มันจะไม่ซึมค่ะ ไม่ว่ายี่ห้อไหนๆก็ตามนะคะ
ค่ะ
ต้อง warm ค่ะ
ผู้ชายใช้ได้ไหมคะคุณหมอ
ผู้ชายใช้ได้ค่ะ ผู้ชายเนี่ยยิ่งต้องใช้ครีมกันแดดเลยนะคะ
ค่ะ
warm warm ไปให้มันแบบว่าเออนะมันเบาแล้วมันก็ไม่ขาวแล้วนะคะ แล้วพอเรามาทาที่แขนเนี่ยเราจะเห็นว่ามันไม่ขาวแล้วค่ะ เห็นไหมเห็นไหมคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าไม่ warm มันจะขาว แล้วถ้าไม่ warm ไม่ได้ผลด้วยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราค่อยแต่งหน้านะคะ